ตั้งตู้อนวานั่นพระาเป็นเสาห้อยตั้งตู้เป็นหัางก้นหอกำพองเต็มผู้ว่าตั้งตู้เป็นหังกั้มนำนำเต็มหู้ขณะดตั้งตู้เป็นหัางก้นหอกำพองได้ใกล้ว La ่าอมสุบังแผงมันอยู่ก้ยกว่าตีปองมันเต้ตีหุ้มหู้ในนั่นเต้กอมไปหู้อีช่างลาะว่าในเมื่อดินน้อนันใกล้ว่าอานิจจาตุขะอนัตตาอานิจจาเป็นหังตุคฆาเป็นหังอนัตตาเป็นหังก้มไปหู้ตีปองมันเต้เต้หังกัน อานิกจาบอกว่ามันกึ้มอัมมีสังในโรงลกคเนี่ยอันเกิดขึ้นมม้ยอสีมันกึ้มยื่นยาวเข้าหึงอัมมีหังอันมันกึ้มอัมร่วมก้อยในอัมมีหัง้องแหลกลายเมียวในเย็นเปลี่ยนเมียวปุ่นซื้อในห้องอานิกจาลองมันกึ้มอัมว่าเป็นรูปร้อยอัมว่าเป็นเมยน้ำเมยน้ำก็ค่ายไรลูกปีหนึ่งอยู่กันในแทงปีงกัมมีดีปุ่นมันหยดกว่าหยดกว่าเสื่อนั้นเพราะอานิจจามันกึ้มมีหังมันกึ้ม ทุกข่าตู้ฆ่าเบนหังตัวกวนเขาได้เป็นตัวตู้ลงถ้าเป็นจาวาเป็นกองตู้ก,กองตู้ซึ้งหรือเปล่าเนี่ยเข้ามไปหู้เลยกองตู้ย้อนตัวว่าพงย่ามหมดเดลยนวนี่เขาตือหันผักหนึ่งก้อยอัดสาทะลดอัดลอยเพราะเป็นความไทยเพราะเป็นกล้ามใต้ก็ใครปอกว่าน้ำบันเจมตึ้งหันพรอนหลีมันก็อยเข้ามไปหันพรอนหายมัน เำใบหันอาถินาวะโทษของมันอีสังลาตามพ้นให้ของมันมูลเหลวได้เข้าไปหันเขาด้วยว่าเขามีเอ็นจงางแห้งเขืออยู่ลีกินวนันเป็นห้งเสื้อน่ะก้อยกาวาพอถึงวันเขาเจ็บไม่ไข่หนาวมานั่นแหละตุ๊กเข้าตุ๊ก้วยหมูกล้าเอาปอมเมปินองกนุม่มลาอมาตุป๊ปาแทงเมื่อเขาเปลี่ยนเข,เข้าหนาวเขาก็คล้วแ้นงเท้าหาย ใายเขามีเอ็นมีแหงชังเจ้ว่าเขาอุ้มหายลู่หายายตายกว่าอันเป็นกุ้นลุ่มราด้วยถึงปมในปีนองซื้อเครื่องนนาเฮือนเอายึงเช่นเป็นตั้งตุกมาแทงนำเตอมาแทง,งตั้งตุกแห่โดดตุกลงเข้าตุกกล้วยมอกาเอาเปืนมาตุกป้าแทงนี่แหละบอกว่าอานิจจะตุกขะนี่แหละตุกข่ากำหนดสุดอนัตตาอนัตตาบอกว่าล่องแตกย้าย่ล่องลู่หายล่องแตกใยย้ญ่เมื่อเปลี่ยนเมือ่อนาวยึดเช่นยามหาย ตายหายายกว่าอนัตตาอันนี้แหละมีหังในโลกโลก,กันเ,เกิดขึ้นมาเหรออยู่ไรมันขึ้นลูกลอยลงก็จังลูกหายจองแต่ยายแบบเมน้ำลงก็จังหายจางแหงมีสังตัวกว้นเอาคาก็เกิดขึ้นมาตั้งอยู่รล้ว่าหายกว่าทรมีสังเกิดแล้วเสียมตายเมื่อเกิดเย่าผู้กติมีตายเกรยกว่าตายอ่ะดิกาดีายแทงอันนี้นั่น เฮาเลยวนจอมหลู่ฮู้หันจอมแทงทางชื่อว่าฮ้อมใครเกิดแทงในก็เฮาหลู่มาฮู้เงางะลองตางนั้นตาอําให้เกิดเทียถือตามให้ตายเฮ็ดถือเฮาหลูหันจอมเป็นเจ้ไว้เหลู่เลมาก้ไขตีเงหักว่ากแก้ไขตีปอันว่าอนุกขอนัตตาพอหวกําหนดสุมาเฮาได้มป ปัญญาหัปางปัญญาหู้ลองตั้งตุกเกิดขึ้นมาแล้วจึงหื้อหู้ตั้งตุกอําตั้งอยู่ในจึงหหู้ลอกลายตาให้ป้นรอดลองตั้งตุกเฮ็ดจึงือเป็นอันแล้วอันຮก็ได้ฮู้มาแท้ยก,ก็ได้มาแท้พอหันสามอันได้ที่ว่านตังมามาในอันใจเป็นเฮาเนโอสอมัในอันจิของเฮนเมสตาในอันจิตตนของเฮ น้าเปลี่ย้าจย่างเอาไว้แทงว่าเขาเนี่ยนี sure. ่ลองเกิดเปลี่ยนสภาวะธรรมตามันอยู่เยอะซ้ำเต็กต้อมสอหาอันนี้ลองเกิดเปลี่ยนเปิืองสภาวะธรรมตามันนั่นอยู่แทนนี่ลองเท่าเป็นเปิืองสภาวะธรรมตามันอยู่เยอะซ้ำตึกต้อมเมามินสอหาอันนี้ลองเท่าเปลี่ยนเปิงสภาวะธรรมตามันอยู่แทนมีลองเปลี่ยนเปลี่ยนเปลืองสภาวะธรรมตามันอยู่เยอะซ้ำตึกต้อมสอหาอันนี้ลองเปลี่ยนเปลี่ยนเปลงสภาวะธรรมตามันอยู่แทน มิลองตายเป็นเปินซัพพอร์ตธรรมดามันอยู่เยอะซ้ำเตี๊กจ้มซอกหาอันมิลองตายเป็นเปินซัพพอร์ตธรรมดามันนั้นอยู่แทนอีสังรามีลองเกิดลองเท่าลองเป็นยนลองตายพอมีปีน้องเขาเขาก็เกิดเท่าเปลี่ยนตายเหมือนกันเมีเยาลูกเขาเกิดเท่าเป็นตายเหมือนกันเดี๋ยวเขาซ้ำเติ๊กจ้มซอกหามันอยู่แทงเจมอุกจาปิเจมาลาโวไกเขาก็ม่ลองเกิดลองเท่าลองเป็ี่ยนลองตายเหมือนกันเขาตึก กลุ่มเมามิ่งสกขาซื้อนั่นเจ้ออันนี้ลองเกิดลองเทาลองเป็นลองตายนั่นอยู่แทนเปลี่ยนตั้งตุกหลายหนึงพระเป็นเจ้าห้อยมีวัวมีกายวัวกายเขาตายเขาก็เปลี่ยนตั้งตุกแทงลูกเมตตายเปลี่ยนตั้งตุกแทงพ่เมตตายเปลี่ยนตั้งตุกแทงพระเป็นเจ้าห้อยแทงว่ากวนเขาหนน้ำตาอันให้จอมก็เปลี่ยนปอดตายกว่าเนะี่ยกูจานกูปานในสำสลนะเนี่ย นำเล hmm? ือดเชนำสมุูกตลาตั้งสี <Taiwan> ่เมอนให้จอมโปอหลายๆกว้วยน้ำตาอันให้จอมแม่มือเมลูหาลายตายกว่านั่นก็นำเลือดเชนำสมมุกรลาตั้งสี่เมอนให้จอมลุกล่างนางเมขาใจคนสวยเฮาเชินน้ำตาอันในเกาะนำเลือดเชนำสมุูกรลาตั้งสี่เมเหมือนกัน อันคีเงาห้องให้ไวหลังอันคู่ของเอาลูหลาาออาล่หลายตายกาปีน้องจืเคือเาลู่หลายตายกว่านั่นกาะน้ำตาเขาจะน่นเอามาห่มป้องกันเนาะนำเลยเสนนำสม,มุกตราทั้งสี่เม็ดในสัมสละมันย่อนานเด็ดๆมันหึงเด็ดๆแล้วก็ตุกเด็ดๆพระราเป็นเจ้าเขาไว้จะไหนพระราเป็นเจ้าเขาไว้แถว่าเขาเกิดเป็นก้นไออําเจ่าเกิดเป็นก้นจัดนไนกวยอปาน,นไนก็ไกูจัดกูปานในสัมสละไนงะ เฮาวขาเกิดเป็นกวนมา,นา,มาในอัมก้อนจัดในปานเดียวไปอัมก้อนหนึ่งกัปสองกัปไปอัมก้อนหนึ่งปากกัปอัมก้อนหนึ่งเหงกกัปอัมก้อนหนึ่งแสนกัวย้ยนำเลยสินน่นเด็กๆพระราเป็นเจ้าข้าไว,ว้ว่าในภาวะเฮาเกิดเป็นกวนเสยียเฮ็ดอําดีโฉนเปิน้นถูกเปิ้นยอบไล่เปิ้นกาคาหามข้านั่นในภาวะเฮาเป็นเจ้นันก็นั้น เลือดข้ออันเปินถือข้ออันถูกขายนั้นำเลยเสในนำสมุกตราตั้งสี่เมตรเมื่อเขาเกิดเป็นจนกากั้นลูกจันเม่เปินถูกเปิลย่อปล่แหมตายเลือดข้ออันนั้นกวนำเลยเสนำสมุกตราตั้งสี่เมตรเมื่อเขาเกิดเป็นไก่นกอันถูกเธอข้ออันเปิลเยื่กินเยืนเลือดเช่นนั้นนำเลยเสนำสมุกตราตั้งสี่เมตรบ่ออกมาห่มป้องไก่ เข้าค่ายยามเกิดเป็นมามดบูมากาไก่ยังหอไว้แทงว่าเฮ้าคายในยามเกิดเป็นโปเป็นเมกันยามเกิดเป็นปียิ่งนองยิ่งกันยามเกิดเป็นปีใจนองใจยามเกิดเป็นลูกเป็นล้านยามเกิดเป็นปู่ปะหน้าอาลุงไรเกิดเป็นกันกูก็ไรเปลี่ยนโพเป็นเมกันกูก็ก้นผ่านก้นมีไลเกิดเป็นกันน้ำว่าเล้ากูก็กวนตุกขิตได้ เฮาหันกวนตุกคิดตาก็อย่าเปกว่าจันจังดีจานีมือให้ต้องไว้ว่าเฮาก็ยามเกิดเป็นมาย่อในสัมสระในเข้าตางถึงนั้นและเป็นกวนมากวนนี้ก็อย่าเปกาคอยอ้ำอออย่าเปกาเซอย่าเปกานี้ให้ต้องหมาดหมายไว้ว่าเฮาก็ยามไยเกิดเป็นกวนนี้จนันมาย่อเข้าตางถึงนั้นในสัมสระว่าเป็นคูณหอคําค้าใจกวนสอยเฮายามลยเกิดเป็นมาหมดเย่อ กูกลับกูปนันอาวม,มาเป็นคุณผีจันไรจันไรเข้าคายามไลเกิดเป็นมาหมดเนี่ยปันตรงปันตรงอยู่เนยในเมืองอะไรก็เข้าก็เลยกัดตกไม่อ่ะลายจัดลายปานันตั้งหึงมันในสัมสารเนีย่ยในสัมสาระนี่มันหึงน,นั้นติดิมียันเขาทําพระเป็นเจ้าวะพระราเป็นเจ้าค่ะหนึ่งกลับอันว่านั้นมันหึงนั่นก็คือดิคาโนพระเป็นเจ้าขึ้นตอบรันนีอะไรวะหนึ่งกลับอันนั้น ปกติมาลัยนี้การไน้าหนึ่งปีการหน้า,หน,า,ห,นาหนึ่งเหงปีการน้าหนึ่งแสนปีนั่น,นอําซื้อลัดอะไรง่ายๆมันหยาบเย็นเด็ดๆย่านเขาขึ้นถามพระเบญจาวว่าสองมีอุป,ปมาเปิงแจกมมันอยู่คาฮื้อพระเบญชาวขึ้นตอบว่ามีอยู่พระเบญชาวลายนี้เปิงแจ่มมันว่าหนึ่งก้าบอน,นั้นมีลูกลอยลงเยา่ยาว,ยาวสูงตั้งกวางมันเกาะหนึ่งอยู่จะนาตั้งสูงกว่าอยู่จนา ว่เป็นความไทยก่อสูงยอดหนึ่งหนึ่งยอดหนึ่งยอดจนานว่านในพวกเป็นภผ่ไทยเขาเขาเทว่าสิบหกกิโลสูงสิบหกกิโลกว้างสิบหกกิโลนาตึบเป็นลูกหินเป็นรอยหินอ่ำมีโกงอ่ำมีปึงปากปีหนึ่งพอกมีกวนเอาพาเขามาลูกกว่าเนื้อลูก้อยนั่นหนึ่งปอกหนึ่งปอกปากปีลูกหนึ่งปอกตัวลูกลอยลงนั่นพอม้วดเส้นหาลายกว่าเป้งหนังดินเมือง หนึ่งกับอันว่าในยังหึงหรือสินิ่นแทงลูกร้อยในมดอันตั้งมันก่อนพระเป็นเจ้าไว้หนึ่งกับในมันหึงนั่นด็ดติดย่านเขาขึ้นถามพระเป็นเจ้าแทงว่าหนึ่งกับในตั้งนํำมันอันป้วนกว่าแล้วนั่นนำการถือพระเป็นเจ้าว่าตาตีนับเลยหนึ่งกับตั้งหนำหนึ่งกับอันป้วนกว่านั่นอ่าซื้อนับเลยง่ายงาย่ยานเขาขึ้นถามแทงว่าสองมีอุปมาเปิงแดงมันอยู่ดีค่ารือเนาะ ภาพเป็นเร็วกนต่ว่ามีอยู่เบิ่งแต้งมันก็น้ำคงคา้ายในเมน้ำคงคาเดีเอาเงาเมน้ำต่อถึงไปลายเมน้ำชายในเม็ด้ายในเมน้ำนั่นมันนำกัคือในสอง,องข้าดินนับเลเนะี่ยเดพระเป็นเจ้าว่าหนึ่งกลับอันว่าเนี่ยอันป้วนกับอันผ่านมาใเนี่ยนำเลยเสียเม็ดรายในนับเมน้ำคงคานในติเอาว่า อำนนัแหลนั่นเลยสินันติเตกูกล้าผูป้านี่ลายเหมือนกาบแขนกการในเขาลยเกิดมากันมั่วตู้เสือเขาก็เลยแย่กันมากมั่วกวามเป็นันุ่มพระเ็นจอมันยิ่งยาวนะมันดีเม่อดีจันนะพระเป็นจอจังมาสอนนีิลานีิเส้นตั้งออกในสัมสระเส้นตั้งตูกมนะันเป็นตัวห้องนี้มียานป้านึ่งมันจะนั่งสมาธิด้วยรองวันหลัง ด้วยกะวันหลังมันเนีหนึ่งวันในมันเจ้าต้วยเลยหนึ่งแสนจัดมันเจ้าต้วยกูวันหนึ่งแสนจัดอําไว้เห้วันอาชักมันทามีหนึ่งปากปีเข้าตั้งในหนึ่งปากปีเนี่ยมันต้วยกูวันถึงที่พัวหาลายตายกะก็ไปหู้อ่ะสอดขอบสุดของโลกโลกาทานเนี่ยในรูเข้าเนมันมีดีสุดเสงเดี๋ยวก็ขึ้นมีแทงยหาแทงป้าที่สองมากกด้วยกันให้นั้นแทะด้วยเลยหนึ่งวันหนึ่งแสนจัดเหมือนกัน อายุปากปีเหมือนกันกวมสุดเสียงไรอําเติกเลยป้าที่สามป้าที่สีมากกว่าเหมือนกันสี่ป้าด้วยกยาร้นก็อําหันขอบสุดมันเลยในโลกเขาเนี่ยมันมีดีสุดตีเสียงพระเป็นเจ้านํากัดพระเป็นเจ้าก็อํามีดีสุดตีเสียงก้้ยกว่าลูกโลก้าก็ด้วยมีดีสุดดีเสียงไรอันนี้พระเป็นเจ้าๆไว้พระเป็นเจ้าว่าช่างกุมการมัวเมาด้วยจอมลูกโลกกาในา่อัมมีเพล อันถึงที่สุดเสียงยก็ว่ามีอยู่ในตัวในย,ยาหมอกว่าหนึ่งในก็ว่าเป็นที่สุดเสียงโลกโลกอะไรเท่าหรุออะไรออกมาไม่ใว่ากาจ้อมหาจ้อมซอกจ้องตัวที่สิ้นสุดของโลกไม่อาจไปได้ด้วยการไปแต่ในกายยาประมาณว่าหน,นึ่งนี่แหละเป็นที่สิ้นสุดของโลกผู้เป็นกั้มใต้ก็เคยบอกว่าในโลกโลก,กนียอ่ำถึงไรวะ ถึงได้ล่องกันกว่ากล้วยกามมิอยู่ในตัวห่ออันยาวอกว่าหนึ่งในแหล่เป็นตีสุดของขอบโลกเขาขาดุไรออกมาลอกไรออกมันก็พลาดเป็นเจ้าห่อไว้ซ้อนไว้หมากกลางมากกลางแบบปบตามากกลางแบบเปิงเพราะเป็นผ่ายไทยกติวามากแบบมากกลางนี่แหละเป็นตั้งออกของตั้งตุกให้สุดเสียงอมิสังเลือ